สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไมซ์มีข่าวเกี่ยวกับ iPhone 16 Pro มาฝากกันค่ะ มีข่าวลือว่า Apple ไฟเขียวให้ Samsung Display และ LG Display ผลิตจอ OLED สำหรับ iPhone 16 Pro แล้วค่ะ จากข้อมูลการรายงานของ The Elec ฝั่งเกาหลีใต้ ได้มีการอัปเดตว่า Samsung Display และ LG Display ได้รับการอนุมัติจาก Apple ให้ผลิตจอ OLED สำหรับ iPhone 16 Pro โมเดลค่ะ โดยซัพพลายเออร์ทั้งสองได้รับการอนุมัติไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นการนำไปสู่การผลิตหน้าจอแสดงผล OLED ใหม่ของ iPhone 16 Pro จำนวนมาก ในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งมีการแบ่งการจัดหาจอกันระหว่างทั้งสองเจ้านี้ด้วยค่ะ เริ่มจาก Samsung Display มีหน้าจอที่จัดหา OLED สำหรับ iPhone 16 ทั้ง 4 รุ่น ส่วน LG Display จะจัดหาหน้าจอสำหรับรุ่น Pro โดยเฉพาะค่ะ และคาดว่าจะมี BOE เป็นซัพพลายเออร์ช่วยจัดหาจอแสดงผล OLED สำหรับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Plus ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งที่ LG Display ต้องทำให้ถึงเป้า เพราะเคยผลิต OLED สำหรับ iPhone 15 Pro ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยได้รับไม้ต่อจาก Samsung Display ในไม่กี่เดือนให้หลังค่ะ ทำให้ Samsung สามารถเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดและรับประกันราคาที่สูงขึ้นได้ด้วยค่ะ โดยคาดว่า Samsung Display จะเข้าสู่กระบวนการอนุมัติสำหรับการจัดหาหน้าจอ OLED ของ iPhone 16 Pro Max ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ส่วน LG Display จะมีกำหนดการตามมาในช่วงกลางเดือนมิถุนาค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวของ The Elec คาดว่าจอแสดงผลของ OLED ระหว่าง iPhone 15 Pro และ iPhone 16 Pro จะมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยค่ะ เช่นขอบจออาจจะบางลงด้วยเทคโนโลยี Bottle Reduction Structure ค่ะ ไมซ์หวังว่าข่าวเกี่ยวกับ Apple จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไมซ์ด้วยนะคะ อยากให้ไมซ์ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ